สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ปีการศึกษา 2564 ทุกคนนะคะ รวมถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยที่กำกับ ดูแลการเรียนออนไลน์ของนักเรียนในช่วงโควิดนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูชื่อนางสาวชญาภาสุขโขรัมนะคะ หรือจะเรียกว่าครูปุ้มก็ได้นะคะ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกนะคะที่คุณครูเนี่ย ได้อัดสื่อสารกับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ มันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเยอะนะคะ เพราะว่าขนาดเราเรียนในห้องเรียนใช่ไหม เจอหน้าคุณครูสามารถสื่อสารกันได้ทันที เรายังเข้าใจค่อนข้างยาก นะคะ ทีนี้เราเรียนออนไลน์ผ่านวิดีโอหรือว่าวิธีการต่างๆเนี่ย มันก็ยิ่งยากกันไปอีก เพราะว่าเราไม่ได้เจอกัน เราไม่ได้โต้ตอบกันได้ทันที สงสัยตรงไหน บางคนก็ไม่รู้จะถามยังไง อธิบายผ่านเสียง ผ่านวิดีโอก็ไม่เข้าใจ เหมือนเจอกันต่อหน้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูฝากนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจ เพราะว่าครูเนี่ยไปช้าๆ ครูจะทวนความรู้ตั้งแต่ป.4 ให้อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะ ทุกๆเรื่องเลยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ ครูก็จะค่อยๆไปพร้อมกับนักเรียนทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ป.4 ไม่มีความเข้าใจตรงไหน หรือลืมไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มใหม่ไปพร้อมๆกันนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ งานก็ต้องส่ง ไม่ใช่แค่วิชาครูนะคะ ทุกวิชาเลยนะคะ ช่วยๆกัน นักเรียนก็ได้ฝึก ความรู้ ฝึกสมาธิของตัวเอง รวมถึงได้เรียนรู้ด้วย นะคะ คุณครูเองก็ได้สอน เพราะฉะนั้นอย่าเป็นภาระของผู้ปกครองนะคะ ตัวเองต้องมีความรับผิดชอบ มาดูเรื่องของเราเลยนะคะ วันนี้ที่ครูจะทวนให้นะคะ จะเป็นเนื้อหาของป.4 ทำไมครูต้องทวนให้ล่ะ ทำไมไม่เรียนป.5 เลย สิ่งสำคัญก็คืออย่างที่ครูบอกนะคะ เราไม่เจอกัน เพราะฉะนั้นคุณครูไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เอาคนนี้เป็นยังไงอะเลขที่2เป็นยังไง เลขที่10เป็นยังไง คนนั้นเป็นยังไง เรียนได้ไหม ไปเร็วได้หรือเปล่า ครูสอนช้าได้ไหม สอนเร็วเลย ให้เทคนิคเลยได้หรือเปล่า คือคุณครูไม่รู้จักนักเรียนแต่ละคน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทวนให้กันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ จำได้หรือว่า คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วก็ถือเป็นการทบทวนความรู้ของตัวเองว่าตัวเองเข้าใจถูกหรือเปล่านะคะหรือผิดตรงไหนก็จะได้ทำความเข้าใจใหม่นะคะมาดูกันค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะ ทวนให้ ก็คือความหมายของเศษส่วน การอ่านและการเขียนเศษส่วน บางคนคิดเศษส่วนมันเป็นยังไงนะคุ้นใช่ไหมคุ้นแต่คิดไม่ออกว่ามันเป็นยังไงรู้จักแค่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ยเศษส่วนมันคืออะไรคุ้นๆมันต้องมีตัวเลขมันต้องมีตัวเลข ประมาณนี้บางคนคิดภาพไม่ออกนะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทวนไปพร้อมๆกันนะครูไปช้าๆนะคะไม่รีบ จุดประสงค์ของการเรียนรู้และการทบทวนครั้งนี้นะคะคือ 1. นักเรียนสามารถระบายสีหรือแรงเงาแสดงเศษส่วนที่กำหนดให้ได้ 2. เขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีหรือแรงเงาและอ่านเศษส่วนนั้นได้ 3. ให้เหตุผลได้ค่ะว่าอะไรเป็นเศษส่วนอะไรไม่เป็นเศษส่วนนะคะ 4. สามารถสื่อสารสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์พร้อมทั้งนำเสนอในรูปแบบต่างๆได้นะคะเมื่อนักเรียนทบทวนในเรื่องนี้ละนักเรียนจะต้องรู้แล้วว่าเศษส่วนคืออะไร รูปนี้แทนเศษส่วนยังไงนะ ก็คือนักเรียนจะต้องรู้ นะคะ มาดูกันค่ะ นักเรียนสังเกตครูให้รูปภาพ สีภาพนะคะแทนกระดาษนะกระดาษสีแผ่นนักเรียนดูกระดาษสีแผ่นนี้นะคะกระดาษสีแผ่นนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไร จัตุรัสไหม ไม่ใช่จัตุรัสด้านทุกด้านเท่ากันใช่ไหมคะอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะกระดาษสี่แผ่นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความเหมือนของมันก็คือมันเป็นยังไงมันแบ่งเส้นประ มันแบ่งอะไรคะ มันแบ่งครึ่งใช่ไหม ครึ่งของมันเท่ากันไหมคะ ครึ่งของมันเท่ากันไหมใช้สายตา เท่ากันค่ะไม่ว่าจะแบ่งเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือแนวทะแยงซ้ายแนวทะแยงขวามันแบ่งเป็น2ส่วนเท่าๆกันคำว่าแบ่งเป็นเท่าๆกันหมายความว่ายังไงก็คือ เวลาเราพับหรือเวลาเรานำสองส่วนนี้มาทับกัน นะคะมันจะทับกันสนิทพอดีไม่ขาดไม่เกินย้ำนะคะว่าไม่ขาดไม่เกินทีเนี้ยกระดาษนะคะ มันเป็นการแบ่ง1ใน2ของกระดาษ1ใน2ของกระดาษ คำว่า1ใน2ของกระดาษ1แผ่น คำนี้ล่ะค่ะมันสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ เขียนเป็นเศษส่วนได้ยังไงไปดูกันค่ะ นักเรียนดูค่ะ กระดาษ4แผ่นเหมือนเดิม ทุกแผ่นนะคะต่างแบ่งเป็น2ส่วน นะคะ1ใน2 1ใน2จะเขียนแทนด้วย เศษ1ส่วน2เห็นตัวเลขนี้ไหมคะ เห็นไหมคุ้นไหม ผ่านตาหรือยัง เคยเรียนมาหรือยัง บางคนยังนึกไม่ออกถ้านึกไม่ออกก็ไปต่อค่ะทวนต่อ 1แล้วมีขีดเส้น ขีดเส้นแล้วก็เลข2นะคะโดยที่เราจะเรียกตัวเลขด้านบน ว่าเศษ และเรียกตัวเลขด้านล่างว่า ส่วน นะคะนั่นหมายความว่า1คือเศษ2คือส่วนเวลาเราอ่านเราจะอ่านว่าเศษ1ส่วน2ไม่ใช่ส่วน1เศษ2ไม่ใช่นะคะเศษมาก่อนเศษมาก่อนคือด้านบน ส่วนคือด้านล่างอ่านว่าเศษ1ส่วน2นะคะ ทีนี้มาดูทวนอีกรอบนะคะทวนอีกรอบ1ใน2ค่ะ1ใน2เขียนแทนด้วย1ส่วน2 1เราเรียกว่า เศษ2เราเรียกว่าส่วนหรือจำง่ายๆคือด้านบนคือเศษด้านล่างคือส่วนนะคะอ่านว่าเศษ1ส่วน2นะคะจำให้แม่น บนคือเศษล่างคือส่วนนะคะห้ามสลับกันเด็ดขาดนะคะห้ามสลับกันเด็ดขาด ต่อไป นักเรียนดูค่ะกระดาษ1แผ่นมันไม่แบ่งเป็น2ส่วนแล้วนะมันแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ แบ่งเป็น4ส่วนเท่ากันไหม เท่ากันไหมคะ เท่ากันนะคะแบ่งเป็น4ส่วนเท่าเท่ากันทีนี้มันระบายสีน้ำเงิน กี่ส่วนคะ ระบายสีน้ำเงิน1ส่วนค่ะก็จะเป็น1ใน1ใน1ในกี่ส่วนทั้งหมดมีกี่ส่วน1ใน1ใน4ค่ะ1ใน4เขียนเป็นเศษส่วนได้1ส่วน4หรืออ่านว่าเศษ1ส่วน4 1คือ เศษ4คือ ส่วนโอเค นักเรียนดู3ภาพนี้ กระดาษ3แผ่นนี้นะคะ กากบาทกากบาทกากบาท หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันไม่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ค่ะเพราะอะไรคะ เพราะอะไรอ่ะ บางคนทำไมอ่ะครูทำไมถึงเขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้แล้วมันก็แบ่งเป็น2ส่วนนะมันก็แบ่งเป็น4ส่วนนะ รูปเมื่อกี้มันยังเขียนได้เลยใช่ไหมแต่นักเรียนดูค่ะ มันเป็นยังไงคะ มันแบ่งไม่เท่ากัน นะคะมันแบ่งไม่เท่ากัน ทั้งกระดาษแผ่นที่1แผ่นที่2และแผ่นที่3เลยมันแบ่งไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นมันเลยเขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้นะคะเศษส่วนจะต้องแบ่งแต่ละส่วนเท่ากันเท่านั้น ถ้ามันไม่เท่ากันไม่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้นะคะ นะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียนก็คิดตามครูเลยนะ จงเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสี เขาจะมีรูปภาพมาให้ นะคะ แล้วก็ให้เราเขียนเศษส่วนเนาะ อันนี้ ระบายสีกี่ช่องคะ 1 ช่อง แบ่งออกเป็นกี่ส่วน 2 ส่วน ก็จะเป็นเศษ1ส่วน2อ่านว่าเศษ1ส่วน2นะคะ ต่อไป อันนี้เป็นยังไง ระบายสี 1 ช่องค่ะ เส้นส่วน แบ่งออกเป็นกี่ส่วน กี่ส่วนคะ 3 ส่วนค่ะ หรือ1ใน3ใช่ไหมอ่านว่าเศษ1ส่วน3นะคะต่อไป อันนี้1ในอะไร1ใน1ใน1ใน4ค่ะ1ใน4หรือเขียนเป็นเศษส่วนได้ เศษ1ส่วน4นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ1ใน1ใน1ใน2ดูหนังสือครูอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ มันค่อนข้างจะเขียนยาก1ใน2หรือเขียนเป็นเศษส่วนได้ เศษ1ส่วน2ต่อไป นะคะ ต่อไป อันนี้1ใน1ใน มาไม่สิ1ในอะไรคะ1ใน3หรือเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ1ส่วน3นะคะ ต่อไป1ใน1ใน4หรือเขียนเป็นเศษส่วนได้ เศษ1ส่วน4นะคะ1ส่วน4ต่อไป สรุปค่ะ เศษส่วนจะประกอบด้วย 1 ตัวเศษ ตัวเศษบนหรือล่างคะ ตัวเศษบนหรือล่าง บน นะคะ บนก็คือตัวที่มันระบายสีหรือว่าแรงเงานั่นเอง ตัวส่วนคือตัวที่มันอยู่ด้านล่าง ส่วนก็คือมันแบ่งทั้งหมดเป็นกี่ส่วนนะ เป็น2ส่วน3ส่วน4ส่วนก็ว่ากันไป และอย่าลืมว่ามันมีเส้นขั้น ระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนด้วย เส้นขั้นจะต้องเป็นเส้นตรงนะคะ ไม่ใช่หยิกหยักหยิกหยักหรือว่าเฉียงมานะ ไม่เอานะ อ้าว อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวเศษอยู่ด้านบน ตัวส่วนอยู่ด้านล่าง ขั้นด้วยเส้นตรงนะคะ ต่อไป จงเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีเหมือนเดิม ทบทวนค่ะ เมื่อกี้มัน1ช่องใช่ไหม อันนี้ระบาย2ช่อง 2ช่องแล้วนะ 2ในอะไรคะ 2ในอะไร 2 ใน 2 ใน 2เหรอ2 ใน 4หรือเขียนเป็นเศษส่วนได้2 ส่วน 4นะคะ ต่อไป อันนี้ระบายสีกี่ช่อง 4 4ในอะไร 4ในอะไร 4ใน 5หรือ6 6ค่ะ4ใน6เขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ4ส่วน6ค่ะ ต่อไป ระบายสี4 4ใน 4ใน 2 4 6 4ใน8ค่ะ8ส่วนหรือเศษ4ส่วน8นะคะ ไม่ใช่ครูเขียนไม่สวยแล้วนักเรียนเขียนไม่สวยตามนะไม่เอานะคุณครูค่อนข้างเขียนยากนะคะเพราะฉะนั้นทำงานส่งมาให้เรียบร้อยนะ ต่อไปค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าจงระบายสีเศษส่วนที่ตัวส่วนมากกว่า1พร้อมทั้งเขียนเศษส่วนและคำอ่าน นะคะและคำอ่านมาดูกัน งงใช่ไหมงงใช่ไหม ย้อนกลับไปดูคำอ่านค่ะคำชี้แจงค่ะจงระบายสี เขาให้เราระบายสี เศษส่วนที่เศษมากกว่า เศษมากกว่า เขาให้เราระบายสีนะคะ เศษต้องมากกว่า1เศษต้องมากกว่า1นะคะแล้วก็เขียนเศษส่วนแล้วก็คำอ่าน4อย่างนะที่เราต้องทำนะ4อย่างนะระบายสี และเศษจะต้องมากกว่าส่วนเศษคือด้านบนส่วนคือด้านล่างเขียนเศษส่วนพร้อมกับคำอ่าน ไปดูกันค่ะ ระบายกี่ช่องดี ระบายกี่ช่องดี บางคนก็ระบาย2ช่องก็ได้เนาะ บางคนระบาย2ช่อง ระบาย2ช่อง ก็จะเป็น2ใน3 2ใน3ก็จะเป็น2ส่วนอะไรคะ2ส่วน3อ่านว่าเศษ2ส่วน3หรือใครจะระบาย3ช่องก็ได้ นะคะมากกว่า1อยู่แล้ว3ช่องก็จะเป็น3ส่วน3นะคะประมาณนี้ นะคะ อันนี้คือแล้วแต่นักเรียนเลยว่านักเรียนจะระบายกี่ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่องแต่เศษต้องมากกว่า1นะคะครูผ่านนะ การบ้านนะคะ การบ้าน เดี๋ยวคุณครูจะลงใบงานให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะลงใบงานแยกให้ต่างหากนะคะ ใบงานจะมีทั้งหมด3ข้อย่อยนะคะเนี่ยข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3มีทั้งหมด3ข้อใหญ่นะคะให้นักเรียน วาดรูป เขียนโจทย์ ให้ชัดเจน เขียนวันที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อย่าลืมทำงานส่งให้เรียบร้อย คำอ่าน คำแปล หรือการระบายสีเนี่ยก็ระบายสีให้มันสมกับอยู่ป.5 ด้วยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูทวนให้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนในหัวข้อต่อไปว่าเศษส่วนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ประเภทไหนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นงานวันนี้นะคะ ให้ส่งวันพุธนะคะ เพราะครูลงคลิปช้าด้วย ก็เลยเดี๋ยวอนุโลมให้ส่งวันพุธ ใช้สมุดปกแข็งเล่มใหญ่นะคะ อย่าลืมเขียนวันที่ให้เรียบร้อย เขียนโจทย์ ลอกคำชี้แจง วาดภาพ และก็ตอบระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ